สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับสรรเสริญนะครับก็อยากจะมาทำเป็นรีวิวนะครับของเจ้าตัว Galaxy Fold หนึ่งนะครับหกปีที่แล้วเนี่ยนะครับว่ามันยังทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าผมใช้เจ้าตัวนี้นี่เป็นเครื่องหลักเลยนะครับเจ้าซิมการ์ดเนี่ยอยู่ในนี้นะครับให้ดู ดูอย่างนี้ดูดูดูก็รู้แล้วแหละ นี่ นี่เป็น VoLTE นะครับก็คือผมใส่ซิมเอาซิมหลักใส่เข้าไปเลยนะครับแล้วก็ลองทดสอบการใช้งานดูว่าเฮ้ยเจ้าตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันยังทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับผมอยากจะบอกเลยว่าเรามาเราให้ stat เป็นคนพิสูจน์ดีกว่านะครับผมจะบอกว่าเริ่มต้นเลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับปิดทุกอย่างก่อนนะครับคือ เมื่อวานนะครับเล่าให้ฟังคือผมชาร์จเนี่ยน่าจะช่วงตั้งแต่ประมาณเช้าเช้าสายๆนะครับแล้วก็เริ่มใช้งานมันนะครับจะบอกว่าใช้งานมาจนถึงประมาณหกโมงเย็น นี่กล้องโฟกัสไหม หกโมงเย็นนะครับตัวนี้พอหกโมงเย็นปุ๊บเนี่ยแบตเตอรี่ของผมนะครับอยู่ที่ กี่เปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ คือใช้ทั้งวันเลยนะ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่เนี่ยถือว่าการคายประจุเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ Screen on Time ของผมนะครับให้ดูเลย Screen on Time ของผมเนี่ยจะอยู่ที่ สองชั่วโมงสี่สิบสี่นาทีนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็สามารถคาดการณ์ได้นะครับว่าถ้าเกิดว่าใช้มันจนหมดเลยอ่ะ โดยที่เปิดอันนี้เนี่ยผม ใช้สัญญาณ on ใช้ Wi-Fi บ้างนะครับแล้วก็ใช้ตัว Mobile Data บ้างแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยใช้เป็นตัว Wi-Fi ซะมากกว่านะครับตรงนี้ต้องบอกก่อนเพราะมันเป็นข้อมูลที่สำคัญมากเพราะว่าเวลาที่คนใช้เป็น Mobile Data เนี่ย มันอาจจะ กินแบตมากกว่านะครับแต่ว่าก็สามารถคำนวณได้นะครับแต่จะบอกว่าตรงนี้ สองชั่วโมงสี่สิบสี่อ่ะตีเป็นผมตีลดระดับมันลงมาก็ได้เหลือประมาณสองชั่วโมงครึ่ง สองชั่วโมงครึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้จนเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันยังคงที่ได้แบบนี้นะเราจะใช้งานได้ประมาณห้าชั่วโมงต่อหนึ่งชาร์จซึ่งถามผมเองเนี่ยกับมือถือหกปีนะผมคิดว่ามันทำได้ค่อนข้างน่าประทับใจทีเดียวแต่แต่แต่จะบอกว่า นี่อันนี้เป็น last อันนี้คือของเมื่อวานนะนี่ last charge ของผมนะครับคือเมื่อประมาณเก้าชั่วโมงที่แล้วนะครับเก้าชั่วโมงก่อนหน้านี้นะครับสามารถใช้ได้ก็คือจากหกโมงอ่ะคุณก็ลองลบมัน ลองลบมันดูว่าระยะเวลาเนี่ยมันนานแค่ไหนนะครับซึ่ง ถือว่าเป็นมือถือที่อยู่ได้เต็มครึ่งวันนะครับเรียกว่าเต็มครึ่งวันก่อนแต่ยังไม่จบนะครับให้ดูว่า หลังจากที่ผมใช้งานตัวนี้มาเนี่ยนะครับเขาก็จะยังบอกเราว่าเฮ้ยคุณสามารถมีแบตเตอรี่มีพลังให้ใช้ได้อีกสิบห้าชั่วโมงครึ่ง ก็คือเป็นมือถือที่อยู่ได้ ประมาณหนึ่งวันเต็มๆแต่ผมก็ยังไม่เชื่อมันอยู่ดีเพราะอะไรรู้ไหมเดี๋ยวผมจะให้ดูแต่อันนี้จะให้ดูก่อนว่านี่คือข้อมูล stat ของ เมื่อวานทั้งหมดนะครับนี่ นี่คือข้อมูลของเมื่อวานทั้งหมดนะครับที่ผมที่ผมบอกแบต ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยังเหลือเวลาให้เราใช้งานอีกแปดชั่วโมงนะครับตรงเนี้ยสุดยอดมากแต่ไอ้ตรงที่ผมบอกเนี่ยไอ้สิบห้า คือหลังจากที่เราชาร์จเต็มเนี่ยเราจะใช้ได้ประมาณสิบห้าชั่วโมงซึ่งผมบอกเลยว่า มันไม่จริงหรอกมันอยู่ที่การใช้งานของเราเองด้วยนะครับแต่ว่ายิ่งยิ่งผมใช้ไปเรื่อยๆอ่ะผมจะบอกเลยนะว่าไอ้ระยะเวลาของมันอ่ะมันก็ยืดยืดยืดออกไปให้เราเรื่อยๆเดี๋ยวผมให้ดูว่าล่าสุดวันนี้เลยวันนี้เลยวันนี้ สิ่งที่ผมทำนะคือผมชาร์จมันไปเมื่อคืน ชาร์จเมื่อคืนนะ น่าจะประมาณ สี่ห้า ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ผมให้ดูว่าแบตเตอรี่ของผมเป็นยังไงบ้างเริ่มต้นนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ผมเหลืออยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สดสดร้อนๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เจ้าตัว เขาบอกว่าเวลาที่ผมเหลืออยู่เนี่ยเหลืออีกอีกประมาณสิบห้าชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พอเราคลิกเข้าไป คลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ย เห็นไหมเวลามันเพิ่มละเขาบอกว่าไอ้ full charge ของเราเนี่ยตอนนี้คือมันได้อยู่ได้ประมาณหนึ่งวัน หนึ่งวันแล้วนะแล้วอะไรรู้ไหมยังไม่จบ ยังไม่จบผมให้ดูว่า มันคือความจริงความจริงก็คือความจริงถูกไหมนี่ last charge ของผมนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเดี๋ยวผมจะทำเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันเนี่ยเขาบอกว่าประมาณยี่สิบชั่วโมงก่อน ยี่สิบชั่วโมงก่อนครับก็คือตั้งแต่เมื่อคืนแล้วคือผมยอมที่จะไม่ชาร์จมันเพื่อจะทดสอบมันว่ามันใช้งานได้ดีจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็นี่อันนี้คือข้อมูลของวันนี้นะครับผมใช้งานไปเปิดสกรีนหน้าจอเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะใช้ Mobile Data พอออกไปข้างนอก นะครับอันนี้จะอยู่ที่สองชั่วโมง นี่สองชั่วโมงนะครับแล้วก็แอปที่ใช้เนี่ยก็ดูง่ายๆก็เป็นแอปที่เราใช้กันปกติอะสั่ง Grab บ้างนะครับเล่น Facebook เล่น Messenger อะไรก็เล่นอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า เดี๋ยวผมจะย้อนเวลากลับไปให้ดูว่าไอ้สิ่งที่ผมบอกเนี่ยมันก็คือ นี่ ดูวันที่สิบเก้าก่อน นี่คือวันที่สิบเก้าของผมนะครับ วันที่สิบเก้าเนี่ยมันจะหมดตั้งแต่เที่ยงคืนก็ดูผมจะไม่มีการชาร์จเลยนะครับแต่ว่าเมื่อ ผมให้ดูวันที่สิบแปด ปกติเนี่ยผมเองเนี่ยเวลาใช้งานมือถือนะครับเครื่องนี้นะก็จะชาร์จเนี่ยอยู่ประมาณสองครั้งคือตอนเช้าตื่นมาเนี่ยเราก็จะแบบ ใช้งานสักพักหนึ่งแล้วก็ชาร์จชาร์จมันจะเต็มแล้วก็ใช้งานต่อ จนได้ถึงตอนกลางคืนเลยแล้วก็ค่อยมาชาร์จอีกทีนะครับแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยนี่อันนี้อันนี้คือเมื่อวานคือครั้งสุดท้ายที่ผมชาร์จนะครับคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอยู่น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่ห้า ทุ่มที่ผมบอกอะ่ะแล้วก็ผมก็ใช้งานมันมาได้ตลอดในถึงวันที่สิบเก้านะครับถึงตอนนี้ แบตเตอรี่ยังเหลืออยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ คิดดูสิว่า ความทนทานของมันเนี่ยถือว่า น่าประทับใจมากๆเลยนะ แล้วนี่คือข้อมูลของผมทั้งหมดของวันนี้นะครับ ให้ดูข้อมูลของวันนี้ คือแบตเตอรี่เนี่ยใช้ไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเปิดจอไป สองชั่วโมง เก้า นาที ทุกคนถามว่า เฮ้ย พี่เสริญไอ้ถ้าเกิดอยากจะเช็คพวกนี้เช็คยังไง เริ่มต้นเนี่ยเราเข้าไปในตัวของแบตเตอรี่ใช่ไหม คลิกเข้าไปในตัวของแบตเตอรี่ คลิกเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็ดูที่เจ้าตัวเนี่ยคำว่า today today ใช่ไหม คืออยากจะ มอนิเตอร์ไอ้สิ่งที่เราทำวันนี้เนี่ยเราก็คลิกเราก็สามารถเลือก today ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้ว่าข้อมูลที่เราเคยใช้มาทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนี่ยเราก็คลิกที่ ตัว last chart เนี่ยมันจะให้ข้อมูลของวันนี้ทั้งหมดแบบละเอียดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะรู้ว่า ตั้งแต่ที่เราใช้งานมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็คือเข้าไปที่ตรง today แล้วเราก็คลิกเข้าไปตรงนี้ นี่พอคลิกเข้าไปตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีขึ้นวันละเห็นไหม เราก็สามารถดูได้ว่าเฮ้ยเนี่ยเนี่ยผมข้อมูลของผมเนี่ยก็จะบอกเนี่ยผมก็จะใช้ใช้ประมาณชาร์จประมาณสองครั้งต่อวันนะครับ สองครั้งต่อวันตลอดมีแค่วันเนี้ย ที่ผมอยากจะทดสอบมันว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่าไอ้มือถือหกปีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะใช้งานแบบจริงๆจังๆนี่มันยังสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับ มันก็ยังใช้ได้ว่ะแล้วมันแล้วมันเป็นมือถือที่มันไม่ใช่แบบเหมือนกับว่า เหมือนที่ผมเคยพูดถึงไอ้ อย่าง เอส เท็น อี อย่างเงี้ยอยู่ได้ไม่เต็มวันอยู่แล้วนะครับตัวนั้นอยู่ได้ไม่เต็มวันแต่ว่าตัวเนี้ย แม้ว่าเป็นจอพับแล้วแบตเตอรี่ไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่าด้วย แล้วหน้าจอที่ผมใช้ส่วนมากจะเป็นหน้าจอด้านในซึ่งมัน เจ็ดจุดสาม นิ้วมาถ้าผมจำไม่ผิดนะคือผมคิดว่ามันก็ถือว่าเป็นขนาดที่กำลังดีแล้วก็ความบางของมันเนี่ยมันก็ยังแบบน่าประทับใจอยู่ทั้งที่ผมเองก็ใส่เคสแล้วนะตอนนี้ปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยใส่เคสมือถือนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ย ชอบเจ้าตัวใส่ไอ้เขาเรียก stick stick grip นะตัว grip ของมันเป็น accessory นะเวลาใช้งานเนี่ยมันก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับก็อยากจะบอกเลยว่าวันนี้ที่ทำคลิปขึ้นมาเพราะว่าอยากจะ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอวยได้ไหมแต่จะบอกว่ามือถือ หกปีมันก็ยังใช้งานได้ดีอยู่อะเสียแค่ กันสั่นกล้องหน้าไม่ได้เทพแค่นั้นเองแต่คือตอนนี้เราต้องยอมรับว่าหกปีมือถืออยู่ได้หกปีถือว่าเก่งแล้วนะ นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดครับคนที่อยากรู้อะไรเพิ่มก็ลองสอบถามกันมาได้วันนี้ เสริญเสริญนะครับขอขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ทนปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ แชร์ subscribe มันดูดีจริงๆ